สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแจก True Money Wallet นะครับ แล้วก็จะมาประชาสัมพันธ์ แล้วก็สอนวิธีการรับเงิน แปดสิบสาม บาทฟรีๆเข้าธนาคารกันด้วยนะครับ ก็ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ โดยเว็บที่จะได้รับเงิน แปดสิบสาม บาทตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการซื้อขายหรือว่าเทรดคริปโตเคอเรนซีอย่าง Bitcoin นั่นเองนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยเขาให้เรานะครับ สามารถไปร่วมกิจกรรมโนแล้วก็กดไลค์กดแชร์กิจกรรมนะครับ เพื่อรับเงิน แปดสิบสาม บาทตรงนี้ได้ฟรีๆเลยนะครับ พอเขาเปิดเทรดหรือว่าเปิดซื้อขายนะช่วงกลางปีนะครับ แล้วก็สามารถขายเหรียญตรงนี้นะครับ ไปเป็นเงินบาทถอนเข้าธนาคารได้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับก็คือเราสามารถมาเก็บได้ฟรีเนาะแต่ว่าในอนาคตนะครับ พอเขาเปิดเทรดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเหรียญตรงนี้นะครับ น่าจะราคาขึ้นไปอีกนะครับ ก็น่าจะไปอยู่แบบหลักร้อยหรือว่าหลายร้อยบาทละครับผมตรงนี้ก็อาจจะทำให้เพื่อนๆได้เงินเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ยังไงก็แนะนำนะครับว่าไปสมัครนะครับ แล้วก็ทำภารกิจเก็บเหรียญตรงนี้กันได้เลยนะครับ มันไม่ยากเนาะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ของคลิปที่ผมสอนไว้แล้วไว้ภายใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้เลยนะครับ คลิปนี้เลย เดี๋ยวผมก็จะเอาลิงก์สอนตรงนี้ทิ้งไว้ใต้เอ่อของคลิปนี้แล้วก็ภายใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดเข้าไปทำกันนะครับ เพราะว่ามันจะหมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแจก True Money Wallet กันต่อนะครับสำหรับ True Money Wallet นะครับ เดี๋ยวผมขอไปสร้างซองสักครู่หนึ่งนะครับ ก็แจก สิบ บาทแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แบบสุ่มจำนวนเงินโอ้คนที่ได้รับซองทั้งหมด ห้า คนละกันนะครับเฮงรวยๆเนาะก็กดสร้างไปเลยนะครับ กดยืนยันไปเนาะตรงนี้ก็มาร่วมสนุกมาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์ซองตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ภายใต้คลิป แล้วก็แปะไว้ภายใต้คอมเมนต์ไว้ไว้ที่คอมเมนต์ด้วยละกันเนาะยังไงก็มากดรับกันนะครับ ได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่อง Richteam สร้างรายได้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปการหาเงินฟรีออนไลน์ใหม่ๆนะครับ การหาเงินออนไลน์ฟรีใหม่ๆเนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ